มาหอนนครพนมเราต้องกินข้าวเปียกเส้นค่ะทุกคนเอาอันใด
แมนตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงนครพนมนะ ด้านหลังเราก็คือเมืองท่าแขก
แมน บรรยากาศดีแห้งค่ะทุกคนมากินข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นริมโขงเอาข้าวเปียกหมูใส่ไข่น้ำเด้อจ้ะไข่ลวก
อ่า เจ็ดสิบนี่มันต่างกันยังไงอ๋อ
มีตีนไก่บ่ใส่ตีนไก่ให้น้ำหน่อยเด้อ
ข่อยเอาข้าวเปียกเส้นหมูคือกัน
ใส่ตีนคือกันบ่
แมนใส่ไข่น้ำเด้อมันใส่มันใส่อยู่แล้วมั้ยโอเค
คือกัน ใส่คือสั่งคือกันนั่นแหละเธอ
<laughs> ว่าล่มดีเนาะวันนี้เนาะ
เออบรรยากาศ
เนี่ยชอบบรรยากาศริมโขงมากเลยนะ
บรรยากาศดีแห้ง
วันนี้ร่มดีคักเลย
เออวันนี้เฮามากินข้าวเปียกเส้นนครพนมริมโขงค่ะทุกคนค่ะดูบรรยากาศดีมากเลยมื้อนี้
เออ นี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศอันนี้คือร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนะข้าวเปียกเส้นสามพี่น้อง
เปียกเส้นสามพี่น้อง
อ๋อนี่ครับข้าวเปียกเส้นสามพี่น้องคือโซนนี้จะมีร้านข้าวเปียกเส้นเยอะมากเลย
ใช่
กลางคืนนะ
แถวนครพนมเพราะเอิญข้าวเปียกเส้นแต่ถ้าอุบลบ้านเฮาสิเอิ้นก๋วยจั๊บญวนแม่นบ่
อ่า แม่นคือกันบ่
คือกันนะ
เออ
มันก็มันคล้ายๆกันเด้
ผู้ใดเป็นคนนครพนมเบิ่งแน่กดบวกหนึ่งมาแน่
คอมเมนต์มาแน่
บวกหนึ่งมาให้แน่เด้อ
หรือว่านครพนมนี่มีร้านอาหารอันใดเด็ดๆแซ่บๆคอมเมนต์แนะนำมาได้เด้อเดี๋ยวให้
หรือว่าอยากอยากให้ดาวไปเที่ยวใส
อยากให้ดาวไปเที่ยวไสกินอีหยังอยู่นครพนมคอมเมนต์แนะนำมาได้เลย
เออคือกันบ่เธอสั่งคือเฮาบ่
เฮาสั่งคือเธอเธอ
เอาบ่
เฮาสั่งก่อนเธอแล้วเธอก็สั่งคือเฮาเออ
บ่ <laughs> เธอสั่งคือเฮา
เฮาสั่งก่อนโตโตเราบอกว่าโตอยากกินคือเฮา
<laughs> บ่
เอออุ้ยน่ากินแห้งอ่ะหอมมากเลย
นี่ ให้ดูนะ มาหอดนครพนมนี่สิ่งที่นึกถึงครั้งแรกก็คือ
ข้าวเปียกเส้น
<laughs> มาแล้
มาแล้วของไอ้ลุง
ว อันนี้ถ้วยจักบาทเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทถ้วยนี้เจ็ดสิบบาทค่ะทุกคน
เพิ่มไข่เพิ่มตีน
เพิ่มไข่กับเพิ่มตีนตีนไก่นะ
<laughs>
<laughs> ว่าไม่ตีนแพ้ตีนไก่ <laughs> อันนี้พิเศษนะคะคนพิเศษก็ต้องกินอะไรที่พิเศษ
เออว่ามาขับรถมาจากสกลหิวๆก็ต้องมากินอันนี้แหละพิเศษหน่อย
เออ นี่อุ้ยดูเส้นสิเธอ
จุดเด่นของข้าวเปียกก็คือนี่แหละ
เส้นแบบนี้
หอมเนาะ
มันคล้ายๆกับจับยวนได้
เออ
มันอันเดียวกันหมอหู
หอมมาก
หอมแห้งขอซิมก่อนซิมก่อนปรุง
เอาลุย
มันสีแสบบ่อุ้ยหอมมากเลยอ่ะทุกคนหอมมากเลยอ่ะ
ซิมแบบบ่ทันปรุงเบิ่งสิเป็นจั่งใด
เฮ้ย
เป็นจั่งใด
กลมกล่อมใส่แต่บักพริก
เอาลองใส่บักพริกเบิ่งหน้าตามันสิเป็นจั่งใดลองใส่พริก
เพิ่นบอกว่าพริกเผ็ดแห้งเด้อ
<laughs> พริกเผาเผ็ดมากต้องใส่เบาๆใครชอบกินบ้างข้าวข้าวเปียกข้าวเปียกเส้น
เออ คอมเมนต์มาเนี่ยของมักผู้ใด
คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อย
กดกดหนึ่งมาดูอ่ะ
ผู้ใดเบิ่งจากนครพนมแน่กดบนหนึ่งมาให้หน่อยเด้อหรือว่าผู้ใดมากินข้าวเปียกเส้นแบบนี้กดบนหนึ่งมาให้
แนะนำร้านอาหารแซ่บๆนครพนมหรือว่าของกินแซ่บๆนครพนมมาได้เด้อ
อ่า นี่บรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยจริงๆมีหลายร้านนะแถวนี้นะยาวไปถึงนู่นเลยนู่นอันนี้ร้านที่เรากินชื่ออะไรนะดาวข้าวเปียกเส้นสามพี่น้อง
ข้าวเปียกเส้นสามพี่น้องริมโขง
อยู่ริมโขงเลยจะมีร้านเขามาขายของตอนกลางคืนนะครับเต็มเลยนะก็ใครหิวกลางคืนเนี่ยมากินได้อยู่ริมน้ำโขงเลยเลยตรงถนนอะไรนะถนนคนเดินไหม
อืม
เลยออกมาไม่ไม่ไกลมาก
หุยเธอบ่แม่นสิเผ็ดบ่ล่ะ
ลองซิมเบอร์ก่อน
สีมันดูแซ่บขึ้นเลยอ่ะ
เป็นเหมือนกันไหมเวลากินข้าวเปียกเส้นมันต้องแบบกินกับไข่อย่างนี้
เออไข่ลวกตีนไก่
แล้วก็อะไรนะตีนไก่
แมน
ตีนไก่ เออ
นี่
โอ้ย
มาเด้อกินข้าวเปียกเส้นอยู่นครพนมเด้อมาหอนนครพนมต้องมากินข้าวเปียกเส้นนี่แหละค่ะ
<laughs>
ว่าสันถือว่ามาบ่หอนนครพนมเด้
ลมลมแรงมากกว่านี้ เป็นยังไง ปรุงแล้วดีขึ้นไหม
อืม แซ่บ
น้ำมันหอมเนาะ
อืมน้ำซุปมันกลมกล่อมมากเลย
เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ข้าวเปียกเส้นเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมากๆเลยของฝั่งอะไรนะสกลนครนครพนมผู้สีสันแบบ
ดูสีน่ากินมากเลยของเธอ
ร้อนแรงมากเลย
ของเฮากับสีน่ากินคือกัน
อืม
น้ำซุปเพื่อนกลมกล่อมเนาะ
อืม เนี่ยชอบข้าวเปียกเส้นเพราะงี้แหละน้ำซุปมันหอม
อืม ทุกคนคอมเมนต์หน่อยมันต่างจากก๋วยจั๊บยวนยังไง
นี่มันคือกันเลย ต่างกันจังได
เออเส้นบ่รู้จังไหน
ทำไมเขาเรียกไม่เหมือนกันเนาะ
เออเขาเอิ่นว่าคือกัน
หรือหรือเขาเรียกไปตามแต่แต่ละจังหวัดอยู่เคียงข้างกันข้าวเปียกกันวะ
อืม
แต่ตั้งอุบลเรียกก๋วยจั๊บยวนมันเหมือนกันไหมสงสัยเหมือนกันนะผู้ใดหูเนี่ยคอมเมนต์เนี่ย อืม
แบบ
ดูดดูดไข่ปากก็ยังสวยเนาะ
อืมมาสวยจังไหนแต่ลิปฟินเวอร์
เออวันนี้ทาเบอร์อะไรวันนี้
วันนี้ทาเบอร์สาม
เบอร์สาม
อืมเดี๋ยวทาให้ดู วันหนึ่งนะดาวเติมลิปประมาณหนึ่งถึงสองรอบเดี๋ยวทาให้ดูก่อน
อืม
นี่พกติดตัวไปด้วยตลอดนะขาดไม่ได้เลยถ้าขาดนี่ขาดความมั่นใจมาก
<laughs> ถามว่าที่เห็นถ่ายรูปเนี่ยก็ทาลิปฟินเวอร์นี่แหละ
ใช่ถ่ายรูปแล้วขึ้นกล้องก็คือตัวช่วยเนี่ยเวลาถ่ายรูปเราจะได้แบบได้รูปสวยๆนะคะทุกคน
อาทาให้ดูเลย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายดูอันนี้คือเบอร์สาม
เดี๋ยวให้ดูความเปลี่ยนแปลง
อันนี้คือเบอร์สามนะสีที่ขายดีที่สุดแล้วก็ทาได้ทุกสีผิวเลย
เป็นสีแดงอมส้ม
ใช่สีนี้กลบปากคล้ำได้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวมาลองดู นี่เห็นไหม
สวยปะ
เปลี่ยนแปลงแบบเออ
ทาปุ๊บสวยปั๊บเข้ามาต้องลิปฟินเวอร์ค่ะ
อ่ามีกี่สีพี่ดาว
เนื้อ มีทั้งหมดเจ็ดสีเนื้อลิปบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยนะคะทุกคนปากไม่ลอกไม่ดำด้วยที่สำคัญกันน้ำด้วยอ่ะมีทั้งหมดเจ็ดสีให้ดู
อืม เดี๋ยวให้ดูสี
นี่ โทนแดงโทนส้มโทนชมพูมีหมดเลยทาได้ทุกสีผิว
อันนี้ราคาเท่าไหร่
หนึ่งแท่งนะคะแท่งแบบนี้หนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีโปรโมชั่นนะถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่งแนะนำเป็นโปรสองแท่งส่งฟรี
อืม อ่า
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้อีกด้วยค่ะทุกคนค่ะ
อ่า อ่าสั่งยังไงเอ่ย
ส่วนวิธีการสั่งซื้อง่ายๆไม่ยุ่งยากพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ
อ่า
หรือรออุดหนุนลิปฟินเวอร์ของเราในไลฟ์สด TikTok ได้ค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมค่ะใครทาก็สวยลิปฟินเวอร์นี่
อืม พี่ๆมา
ได้ได้
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ได้ได้ได้
โอ้ร้านนี้ทำไมมันสวยจังเลยเนี่ยทำไมร้านเรามันมืดล่ะ
นี่ครับน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ไปก็
ขอบคุณค่ะ
ต้องมาร้านหนูใหม่แล้วแหละมันหนูถ่ายรูปสวยมากเลยหนูดำอยู่เลย
<laughs> น่ารักจังเลย